อ่ะวันนี้มาดูในส่วนของตัวแปรนะครับ อ่าอันดับแรกนะครับ ผมสร้างไฟล์ขึ้นมานะครับ คลิกขวา new python อ่ะ สร้างไฟล์ขึ้นมาตัวแปร variable ตัวแปรของการเขียนโปรแกรมนะครับ โดยปกติก็จะมี สี่ ประเภทนะครับ ก็คือมี string มี integer มี float นะครับ แล้วก็มี boolean นะครับ ที่เป็นจริงหรือเท็จนะครับ อ่ะ อันดับแรกผมให้ตัวแปร a มีค่าเท่ากับ ชื่อ อ่ะ สมมติใส่เจ๋งเข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วก็ print a ออกมาแบบนี้ ลองรันดูนะครับ ก็จะปริ้นเจ๋งออกมา แต่ผมอยากรู้ว่าไอ้คำว่าเจ๋งเนี่ยมันเป็นตัวแปรประเภทไหนนะครับ เราก็สามารถ ใส่คำสั่งเพิ่มได้นะครับ ก็คือ type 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 นะครับ type ของ a คืออะไรแบบนี้ แล้วก็คลิกขวารันดูอีกรอบนะครับ บอกว่าเนี่ยตัวแปรที่ชื่อ a เนี่ยมีค่าเท่ากับเจ๋งนะ อันนี้คือบรรทัดที่สามนะครับ ส่วนบรรทัดที่สี่เนี่ย print type ก็จะบอก type ชนิดของตัวแปรว่าเป็น str str ก็คือ string นะครับ อ่ะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราลองต่อไป นะครับ อ่ะลองเปลี่ยนตัวแปรดูก็ได้นะครับ lpp school แบบนี้นะครับ แล้วก็ลองรันดู นะครับ ตัวแปรในบรรทัดที่ สาม ก็จะบอกว่าเป็นชื่อ lpp school ส่วน class นะครับ ก็คือชนิดก็ยังคงเป็น string นะครับ เป็นข้อความ อ่ะ คราวนี้ผมเพิ่มเป็น b มีค่าเท่ากับ สิบ นะครับ แล้วก็ลอง ประกาศตัวแปร b ออกมาดู นะครับ เปลี่ยนตรงนี้จาก a เป็น b แบบนี้นะครับ แล้วก็คลิกขวา run แบบนี้ นะครับ โปรแกรมก็บอกว่า b เนี่ยมีค่าเป็น สิบ นะ ส่วน class นะครับ เป็น int int ก็คือ integer นะครับ integer ก็คือเลขจำนวนเต็ม นะครับ เอ่อสำหรับ string กับ integer ต่างกันยังไง คือ integer เป็นตัวเลข เพราะฉะนั้นเราสามารถเอาไปคำนวณต่อได้นะครับ นะ ต่อไป c มีค่าเท่ากับ สิบจุดห้า แบบนี้นะครับ เราก็สามารถประกาศค่า c ออกมาดูได้ แบบนี้นะครับ แล้วก็ลองรันดู นี่ครับ เขาจะบอกว่า c เนี่ยคือค่า สิบจุดห้า นะครับ class ก็คือ float float คือตัวเลขเหมือนกันนะครับ แต่ต่างกันที่ float เป็นจุดทศนิยม นะครับ ถ้าสมมติเราจะเอาจุดทศนิยม สองตำแหน่งทำยังไงนะครับ อันนี้ก็มีพื้นฐานภาษา C มานิดนึงนะครับ เราใส่ฟันหนูเข้าไป ใส่เปอร์เซ็นต์ dot สอง f แบบนี้นะครับ แล้วก็เป็นเปอร์เซ็นต์ c แบบนี้ ก็คือเอาค่า c เนี่ยแหละ แต่เอาทศนิยม สอง ตำแหน่งเป็นยังไง ดูผลลัพธ์คลิกขวาครับ run นี่นะครับ ก็จะกลายเป็น สิบจุดห้าศูนย์ แบบนี้นะครับ ถ้าผมเปลี่ยนตัวเลขตรงนี้เป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แบบนี้ แล้วลอง run ดูนะครับ ฟึบ ก็ออกมาเป็น สิบจุดหนึ่งสอง นี่เห็นไหมครับ สองตำแหน่งนะ ถ้าเกิดเราเอา สาม ตำแหน่งล่ะ เราก็เปลี่ยนตัวเลขตรงนี้นะครับ จาก สอง เป็น สาม คลิกขวา run นี่เป็นจุดหนึ่งสองสาม เป็น สี่ ตำแหน่งล่ะ กดเลข สี่ เข้าไปครับ คลิกขวา run นี่ครับ อ้าวทำไมเป็น หนึ่ง สอง สาม ห้า เพราะว่าตัวที่ ห้า มันเป็นเลข ห้า นะครับ เพราะฉะนั้นปัดขึ้น ก็เลยกลายเป็นออกมาเป็น หนึ่ง สอง สาม ห้า แทนนะครับ โอเคนะ เรื่องทศนิยม ต่อไปครับ ตัวแปรตัวสุดท้ายที่จะพูดถึงคือเรื่องของบูลีนนะครับ ก็คือมีค่าเป็น true กับ false นะครับ บูลีนคือจะมี สอง ค่าเลยเป็นจริงกับเป็นเท็จเท่านั้นเองนะครับ อ่ะ ผมเปลี่ยนตรงนี้อ่าลบตรงนี้ออกก่อน เปลี่ยนเป็นตัว D นะครับ แล้วก็ดูชนิดด้วยว่าตัว D เป็นชนิดแบบไหนก็ใส่ตัว D เข้าไปด้วยนะครับ คลิกขวา run นี่ครับเขาบอกว่าตัวแปรเนี่ยมีค่าเป็น true นะ ส่วนชนิดเป็น boolean นะครับ b w l boolean นะครับ เพราะฉะนั้น boolean ก็จะมี สอง ค่าก็คือเป็นจริงกับเป็นเท็จนะครับ โอเค วันนี้บทเรียนเรื่องของตัวแปรนะครับ variable ก็จบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ